บันทึกไทยเบฟหน้านี้ขอเสนอ อัจฉริยะเด็กไทย สร้างโลก สร้างฝัน สร้างสรรค์เด็กไทย เด็กอัจฉริยะมีอยู่ทั่วโลก แต่ละคนมีความเก่ง ความถนัด ความสามารถที่แตกต่างกันในแต่ละด้าน เวทีการแข่งขันหุ่นยนต์โลก World RoboCup สองพันสิบห้า ถือเป็นอีกหนึ่งเวทีที่สร้างเยาวชนไทยที่มีความสามารถ มีความคิดสร้างสรรค์ ทีม ที พี เอ หนึ่ง โรงเรียนบางปลาม้า สูงสุมารผดุงวิทย์ จังหวัดสุพรรณบุรี กับรางวัลอันดับที่ สาม ของโลก ประเภทหุ่นยนต์กู้ภัย ในการแข่งขัน World RoboCup สองพันสิบห้า
ในประเทศไทยของเรานี้มีอุทกภัย มีภัยพิบัติมากมาย ก็อยากจะสร้างหุ่นยนต์ที่เข้าไปช่วยเหลือมนุษย์ให้ได้รับความปลอดภัยครับ
ต้องดูสถานการณ์ก่อนค่ะว่ามันคืออะไร แล้วถึงคิดหุ่นตัวนี้ออกมา
ตึกถล่มอะไรพวกเนี้ยคือคนอ่ะไม่สามารถเดินเข้าไปได้ ซึ่งมีสิ่งกีดขวางซึ่งเป็นหินอะไรเงี้ยเราก็ใช้สามารถใช้หุ่นยนต์เนี่ยไปช่วยผู้ประสบภัยข้างในนั้นได้
เราก็จะบังคับส่งเข้าไปตามเส้นทางที่มนุษย์ไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้ครับ อาจจะนำอุปกรณ์ยังชีพเพื่อให้ผู้ที่ประสบภัยอยู่ด้านในมีชีวิตรอดต่อไปครับ เพื่อรอการช่วยเหลือต่อ
มั่นใจเต็มร้อยครับว่ามันต้องได้
ทำได้แน่นอนครับ สำหรับหุ่นยนต์ไม่มีอะไรเป็นไปไม่ได้ครับ
สิ่งที่มุ่งมั่นนั้นก็ทำให้พวกเขาในวันนี้ได้มีเวทียืนและประสบความสำเร็จบนเวทีโลก ตั้งใจ มีเป้าหมาย ไม่หยุดที่จะพัฒนา และพร้อมที่จะเดินตามรอยฝันของพวกเขาเอง
หนูมีความพร้อมมากค่ะ
ผมเชื่อว่าหุ่นยนต์ในอนาคตของผมสามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยในเหตุการณ์จริงให้รอดพ้นจากภัยพิบัติได้แน่นอนครับ
สักวันหนึ่งนะครับ ผมเชื่อว่าพี่ๆต้องได้เห็นหุ่นยนต์ของผมไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยจริงๆครับ
บริษัทไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน